ใครที่มองหาที่พักใกล้สนามบินภูเก็ต ราคาน่ารักหารแล้วเริ่มต้นคนละ 260 บาท save คลิปนี้ไว้ได้เลยค่ะ ฟังให้จบมีส่วนลดมาฝากด้วยนะคะ พามาดูที่พักชื่อว่าชาววิไลห่างจากสนามบินไม่ถึง 10 นาที เหมาะทั้งสำหรับครอบครัวและกลุ่มเพื่อนใครมี
หรือ
flight ดึก flight แต่เช้าต้องการพักใกล้ๆสนามบินห้ามพลาดเลยค่ะ ที่นี่มีบ้าน2 type ให้เลือกนะคะ หลังใหญ่พักได้สูงสุด 10 คน ราคา 2,600 บาท ตกคนละ 260 บาทต่อคืนเท่านั้น ส่วนหลังเล็กพักได้ 6 คน ราคา 2,100 บาท ตกคนละ 350 บาทเองค่ะ ทุกหลังมีห้องครัวพร้อมอุปกรณ์ครบสามารถทำอาหารทานเองได้เลย Tops Daily ห่างออกไปแค่
มี
1 นาทีเองค่ะ ที่นี่มีวัตถุดิบให้เลือกซื้อครบเลยทีเดียว คืนนี้เราพักบ้านหลังใหญ่กันค่ะ มีทั้งหมด 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ มีห้องนอน 1 ห้องอยู่ชั้นล่าง อีก 3 ห้องนอนอยู่ชั้นบน ห้อง master คือกว้างมาก มีห้องน้ำในตัวด้วยนะคะ สิ่งอำนวยความสะดวกของที่พักคือครบครัน สายซีรีส์อย่างเราเนี่ยชอบมาก ที่พักที่มีสมาร์ททีวี เรา login Netflix ของเราได้เลย มีฟรี Wi-Fi ให้ใช้ แล้วก็ที่ลานซักล้างมีเครื่องซักผ้าให้ด้วยนะคะ ใครที่ไม่มีรถส่วนตัวก็มีบริการรับส่งสนามบินฟรีอีกด้วยค่ะ ตอนเย็นพวกเราไปเดินเล่นที่หาดในยาง ถือเป็นอีกหนึ่งจุดที่วิวพระอาทิตย์ตกสวยมากๆเลยค่ะ วันรุ่งขึ้นตื่นแต่เช้าเพื่อไปทานข้าวเช้าและสำรวจวิถีชีวิตชาวบ้านหาดในยางที่ตลาดชิงปลา ที่นี่มีของกินมาขายเป็นตลาดย่อมๆเลยค่ะ แล้วก็เป็นแหล่งขายซีฟู้ดที่จับมาสดๆเช้าวันนั้นเลย ถ้าวันไหนเรือหาปลามาได้เยอะก็จะได้เห็นภาพชาวบ้านแย่งชิงกันสมชื่อตลาดเลยค่ะ ช่วงสายส่งท้ายทริปนี้ด้วยการไปชมวิวเครื่องบินขึ้นลงอย่างใกล้ชิด แต่ช่วงนี้ทิศลมเปลี่ยนภาพที่ได้เลยเป็นการชมเครื่องบิน take off แทนสำหรับใครที่อยากจองที่พักชาววิไลสามารถติดต่อตามนี้ได้เลยค่ะ และถ้าแคปหน้าจอแจ้งแอดมินว่าเห็นคลิปนี้จากช่องเก่งๆนะ รับส่วนลด 200 บาทไปเลยค่ะ ทริปนี้พวกเรามีความสุขมากเพราะไม่ค่อยได้มาเที่ยวโซนนี้เท่าไหร่เลยค่ะ พอได้มาพักที่นี่เลยได้สัมผัสบรรยากาศสวยๆ ชาวบ้านที่น่ารัก และที่พักสะดวกสบายมากตอบโจทย์สุดๆเลย ถ้าเพื่อนๆมองหาที่พักใกล้สนามบินอย่าลืมนึกถึงชาววิไลนะคะ